สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตชาวราศีพฤษภนะคะระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกมิถุนายนค่ะการพยากรณ์ด้วยศาสตร์พลังงานนะคะจะมุ่งเน้นความหมายหน้าไพ่นะคะและจิตสัมผัสด้วยประสบการณ์ของอาจารย์ฉะนั้นการอ่านจะมีทั้งด้านลบด้านบวกค่ะเป็นการดูสถานการณ์ทั่วไปและจะปิดท้ายนะคะด้วยนะคะสถานการณ์การเงินศาสตร์นี้จะเป็นศาสตร์ตะวันตกนะคะและก็มีส่วนหนึ่งบูรณาการ ศาสตร์ไทยด้วยนะคะสิ่งสำคัญเลยการพยากรณ์จะเป็นการพยากรณ์แบบเกณฑ์ทั่วไปไม่ได้หมายความถึงดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะก่อนที่จะไปพยากรณ์นะคะหัวใจสำคัญเลยค่ะอาจารย์จะแบ่งปันเรื่องจิตวิญญาณเสมอทุกคลิปทุกคลิปนะคะ จิตวิญญาณของทุกท่านนะคะถ้าเรายกจิตยกวิญญาณเราให้สูงขึ้นนะคะชีวิตเราจะเปลี่ยนนะคะชะตาจะอยู่ภายใต้จิตวิญญาณของเราค่ะและหมอดูที่แม่นยำที่สุดคือจิตวิญญาณของทุกท่านค่ะนะคะถ้าเราได้พัฒนาจิตวิญญาณของเราค่ะควบคุมความคิดความรู้สึกของคุณให้ได้ค่ะแล้วชะตาคุณก็จะเปลี่ยนแล้วค่ะ เรามาดูในเรื่องของการพยากรณ์ศาสตร์ไพ่ยิปซีกันค่ะศาสตร์ไพ่ยิปซีเป็นเพียงสถิตินะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆระมัดระวังในการรับชมหากพลังงานลบนะคะเพื่อนก็สามารถข้ามผ่านไปได้เลยค่ะเลือกรับเฉพาะพลังงานดีๆเท่านั้นนะคะเรามาดูสถานการณ์ทั่วไปก่อนนะคะอ่าสถานการณ์ทั่วไปอาจารย์จะมีตัดไพ่หนึ่งครั้งนะคะ อ่าเพื่อพยากรณ์นะคะตอนนี้ก็ให้ไพ่นะคะกระจายทั่วก่อนนะคะแล้วจะตัดไพ่หนึ่งครั้งค่ะ นะคะอ่า มาตัดไพ่กันค่ะนะคะตัดไพ่หนึ่งครั้งค่ะ อืมชาว ราศีพฤษภค่ะไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ใบที่สองค่ะไพ่ใบที่สามค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะไพ่ใบที่ห้าค่ะไพ่ใบที่หกค่ะไพ่สุดท้ายค่ะเจ็ดใบค่ะ นะคะอ่ามาดูไพ่ใบที่หนึ่งก่อนเลยค่ะไพ่ใบที่หนึ่งจะเป็นไพ่เกี่ยวกับตัวตนความคิดความรู้สึกเนาะสำหรับไพ่ใบนี้บ่งบอกตัวตนของชาวราศีพฤษภเป็นคนที่อ่านะคะเป็นคนที่ฉลาดนะคะเป็นคนที่มีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดค่ะนะคะมีความเมตตานะคะมีความเมตตานะคะอ่าเป็นคนที่นะคะปรับตัวเองเก่งค่ะจิตใจดีงามค่ะสติปัญญาดีเป็นนักปกครองเป็นผู้นำค่ะนะคะและก็เป็นคนที่นะคะใจสังเกตนะคะคุมสิ่งได้นั่นหมายความว่าเป็น มีอ่าเป็นผู้นำคนนั่นเองมีสภาวะความเป็นผู้นำมักจะมีความรับผิดชอบขยันขันแข็งนะคะเป็นคนปรับตัวเองเก่งทันยุคทันกระแสค่ะนะคะเข้าใจคนอ่านใจคนออกฉลาดทางอารมณ์ค่ะนี่คือความหมายของไพ่ค่ะนอกจากนี้ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงความคิดความรู้สึกของชาวราศีพฤษภช่วงนี้มักจะวนเวียนคิดเกี่ยว นะการดูแลคนในครอบครัวเป็นห่วงเป็นใยคนในครอบครัวค่ะและช่วงนี้ค่ะคุณมักจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบค่ะนะคะมักจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงค่ะเป็นห่วงเป็นใยผู้คนค่ะนะคะทำงานช่วงนี้ถ้าทำธุรกิจการค้าการขายก็มักจะวนเวียนนะคะการจัดการทีมงานการจัดการทีมงานผู้ใต้บังคับบัญชาแหละหรือลูกน้องแหละนะคะบริหารจัดการทีมงานนะคะได้ดีมากช่วงนี้ทีมงานก็รักนะคะเขาเรียกว่ารักคุณนั่นเองเข้าใจคุณนะคะอ่ะช่วงนี้เรื่องความความคิดความรู้สึกของคุณจะเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการนะคะในเรื่องของธุรกิจการค้าคุณนะคนในองค์กรค่ะสำหรับใครเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายค่ะก็จะนะวนเวียนการวางแผนร่วมกับทีมงานนะคะวางแผนเรื่องธุรกิจคุณเพื่อให้มีความก้าวหน้ามีความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการนะใช้สติปัญญาในการวางแผนธุรกิจองค์กรคุณให้ประสบความสำเร็จค่ะนะคะความคิดคุณจะอยู่ในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ค่ะนะคะถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการโดยทั่วไปก็มักจะเกี่ยวข้องกับงานคุณค่ะ ผู้คนหรือนะคะสิ่งที่คุณจะต้องเกี่ยวกับผู้คนค่ะคุณก็กำลังอ่านะคะกำลัง จัดการบริหารนะคะปัญหานะคะที่เจออยู่นะคะรวมถึงสถานการณ์นะคะอ่าที่คุณกำลังแบกรับภาระนะคะก็คือสิ่งที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็วนวนเวียนที่จะอ่าทำยังไงให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีมีนะคะอ่ามีความก้าวหน้ามีความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองนะคะนี่ก็คือความหมายในเรื่องของความความรู้สึกของคุณเลยนะคะสรุปแล้วก็คือนะคะอ่าตอนนี้ก็ก็กำลังคิดเกี่ยวกับความก้าวหน้าความสำเร็จในครอบครัวองค์กรการงานธุรกิจของคุณนั่นเองนะคะค่ะนะคะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงด้านจิตวิญญาณคือข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยค่ะมาดูข่าวดีแรกเลยข่าวดีเรื่องการเงินค่ะฉะนั้นเดือนนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการเงินเงินก้อนใหญ่ลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นค่ะเพราะไพ่ใบนี้ยื่นเงินให้กับคุณเลยฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างข้าราชการสติปัญญานำพาโชคลาภฉะนั้นทำอะไรทำด้วยสติรอบคอบอย่าใจร้อนลาภจะได้เข้ามาหาคุณง่ายค่ะเพราะใจร้อนบางทีลาภยื่นมาแล้วเงินก็มาแล้วใจร้อนลาภก็หายไปได้ฉะนั้นค่ะใจเย็นๆเอาไว้ทำอะไรเป็นระบบระเบียบในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจก็ทำตามระบบระเบียบของคุณแล้วคุณจะทำกำไรหรือได้รับผลตอบแทนค่ะนะคะฉะนั้นข่าวดีการเงินนะคะจะมีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่หรือได้เงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกมิถุนายนค่ะนะคะมาดูต่อมาค่ะมาดูในเรื่องของการพบปะผู้คนมิตรสหายช่วงนี้เป็นยังไงโอ้โหดีมากเลยไพ่บอกว่าไพ่ใบนี้บอกว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะเดินทางไปพบปะผู้คนหรือสังคมแล้วนะคะจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะได้มิตรใหม่เจอมิตรใหม่ให้โชคให้ลาภหรือหนทางช่องทางนำพาให้คุณมีความก้าวหน้าหรือมีความสำเร็จในเรื่องของการงานค่ะรวมถึงความรักด้วยนะคะฉะนั้นหากวันนี้คุณมีเพื่อนฝูงสังคมกำลัง มีความรักคุณอาจจะได้รับการแนะนำจากเพื่อนฝูงสังคมก็ได้ หรือเจอคู่ครองนะคะ จากการไปพบปะผู้คนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หากใครเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือเป็นนักธุรกิจคุณมีเกณฑ์เดินทางไปพบปะนะคะ หรือได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนสังคมนะคะ พูดง่ายๆคือเอาชนะใจผู้คนสังคมค่ะ หากคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายผ่านออนไลน์โซเชียลนะ คุณช่วงนี้ค่ะจะมีเสน่ห์เป็นหมดเลยนะ มีเสน่ห์ค่ะ ฉะนั้นเวลาค้าขายของคุณยิ้มไว้ค่ะ เพราะความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ด้วยความจริงใจของคุณนะคะ ให้สิ่งดีๆกับลูกค้าคุณเนี่ยแหละ ยิ่งทำให้แฟนเพจ แฟนคลับคุณค่ะ รักคุณมากขึ้น อุดหนุนนะคะ คุณมากขึ้นค่ะ ฉะนั้นช่วงนี้มีเกณฑ์ค้าขายดี เพราะอะไรมีผู้คนรักสนับสนุนแฟนคลับเกื้อหนุนนะคะ ตัวคุณเองนั่นเองนะคะ ค่ะ รวมถึงใครเป็นลูกจ้างข้าราชการช่วงนี้ค่ะ เพื่อนฝูงสังคมช่วยเหลือเกื้อหนุนการงานคุณให้ประสบความสำเร็จราบรื่นค่ะ การพบปะก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างดี ฉะนั้นค่ะ โฟกัสไปด้านดีๆ ด้าน อ่า บวกๆค่ะนะคะ แล้วคุณก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ มาดูต่อมาค่ะ ในเรื่องของครอบครัวบ้างช่วงนี้นะ อ่า ในเรื่องของครอบครัวนะคะ บรรพบุรุษญาติพี่น้องเป็นยังไง ปัญหาอะไรที่เคยเจอคาราคาซังในครอบครัวจะได้รับ อ่า ข่าวดีเกิดขึ้นคลี่คลายแล้วประสบความสำเร็จค่ะ มีข่าวดีนะคะ ที่คุณกำลังจะแก้ปัญหาหรือได้รับข่าวดีเกิดขึ้นในครอบครัวได้ราบได้เงินได้อสังบ้านที่อยู่อาศัยในครอบครัวหรือสิ่งที่ อ่า คุณรอคอยเรื่องบ้านอสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์จะได้บ้านอสังหาริมทรัพย์ มาจากน้ำพักน้ำแรงสติปัญญาของคุณเลยค่ะ ช่วงนี้ชัยชนะหรือความสำเร็จกำลังมาเยือนแล้วสำหรับคนอยากมีบ้านอยากมีรถนะคะ ข่าวดีจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ สำหรับใครที่นะคะ มีบ้านมีรถอยู่แล้วอาจารย์นะคะนะ แต่อยากให้ครอบครัวผาสุกนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่แข็งแรงนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกคุณพ่อคุณแม่ยังแข็งแรงอยู่นะคะ คนในครอบครัวยังรักใคร่ปรองดองจะเข้าใจกันดีมากขึ้นสำหรับใครที่มีปัญหาจะคลี่คลายนะคะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นชัยชนะเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะไพ่บ่งบอกถึงชัยชนะปัญหาอุปสรรคที่เคยเจอจะฝ่าฟันไปได้ ค่ะ นี่คือข่าวดีในเรื่องของครอบครัวค่ะ มาดูในเรื่องของคู่ครองกันบ้างค่ะ คู่ครองใครโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจเข้ามาค่ะนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ มีแต่ผู้คนเข้ามาส่งจีบ ฉะนั้นใจเย็นๆอย่าใจร้อนค่อยๆเรียนรู้พัฒนาไป เพราะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ค่ะนะคะ มีเกณฑ์เจอคู่ครองนะคะ ที่มีบุคลิกเหมือนแม่นะคะ จิตใจดีงามค่ะ มีบุคลิกเหมือนแม่ค่ะนะคะ มีความเมตตาเกื้อหนุนค่ะนะคะ จะมีลักษณะนะ อ่า นิ่งๆเฉยๆค่ะนะคะอ่าฉะนั้นใครเจอนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ใครกำลังโสดอยู่นะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วมีเกณฑ์ความรักพัฒนากันกันนะคะจนถึงขั้นแต่งงานค่ะสำหรับใครที่แต่งงานอยู่แล้วช่วงนี้เป็นยังไงความรักหวานแหววเข้าใจกันมากขึ้นทำอะไรก็นะคะอ่าเป็นทำอะไรก็แฟนก็อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อหนุนค่ะความรักหวานแหววค่ะมีความมั่นคงในความรักที่ดีเกื้อหนุนช่วยเหลือกันค่อนข้างดีค่ะมาดูในเรื่องของการงานบ้างการงานช่วงนี้อัศวินขี่ม้าเข้าเส้นชัยเลยนะคะฉะนั้นช่วงนี้การงานการเรียนมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ก้าวหน้าค่ะมีเกณฑ์พัฒนาการเรียนรู้แล้วไปสู่ความก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จค่ะช่วงนี้เป็นช่วงของการนะคะเขาเรียกว่าสร้างความมั่นคงสร้างความก้าวหน้าให้ธุรกิจการงานการเรียนค่ะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเรียนไม่ว่าคุณจะค้าขายหรือทำธุรกิจหรือเป็นลูกจ้างข้าราชการการงานค่อนข้างโดดเด่นมีความก้าวหน้ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะมาดูสรุปแล้วเดือนนี้การเงินเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงสรุปแล้วราบรื่นเงินก็มีใช้งานก็ดีใครตกงานก็ได้รับข่าวดีเรื่องการงานการเงินก็มีเกณฑ์เข้ามาสุขสบายค่ะเดือนนี้ฉะนั้นคิดบวกไว้หมั่นทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระยิ่งยิ่งจิตใจสงบยิ่งจิตใจเบิกบานก็มีแต่ข่าวดีเข้ามาจะสังเกตนะคะชีวิตเราค่ะมนุษย์เรา คลื่นพลังงานมันเป็นแบบนี้ค่ะมีขึ้นมีลงอยู่ภายใต้อะไรรู้ไหมคะอารมณ์ของคุณค่ะอารมณ์คุณยิ่งสงบนิ่งคุณยิ่งมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่ นะคะแต่เมื่อไรอารมณ์คุณยิ่งร้อนโกรธโมโหมีแต่เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นค่ะฉะนั้น control อารมณ์คุณให้ได้ค่ะเขาเรียกว่าควบคุมอารมณ์ตัวคุณเองได้ค่ะ จิตวิญญาณของคุณนะคะนะคะอยู่ นะคะอยู่ภายใต้อนาคตคุณค่ะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณน่ะนะคะถ้าเกิดคุณควบคุมความคิดความรู้สึกคุณได้ค่ะนะคะเพราะหมอดูคุณหมอดูประจำตัวคุณคือจิตวิญญาณของคุณค่ะสรุปแล้วการเงินมีข่าวดีเรื่องการเงินเกิดขึ้นนะคะทุกๆด้านนะคะมาดูสถานการณ์การเงินกันค่ะสถานการณ์การเงินชาวราศีพฤษภค่ะนะคะการพยากรณ์เป็นเพียงแค่เกณฑ์เท่านั้นนะคะหัวใจสำคัญเลยชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงอยู่ภายใต้จิตวิญญาณของทุกท่านยกจิตยกใจให้สูงขึ้นค่ะเรื่องดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะเลี่ยงพลังลบไว้ค่ะช่วงนี้กระแสข่าวในประเทศไทยพลังลบค่อนข้างเยอะนะคะเลี่ยงเสพเสพได้ก็ดีค่ะยิ่งเราเสพเราก็จิตใจนะคะเหมาะเขาเรียกว่าจิตใจนะคะมันจิตใจมันก็จะเกิดพลังลบตามกระแสข่าวนะคะโดยเฉพาะหากเราไม่ค่อยหมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิค่ะนะคะจิตใจเรามักจะกังวลนะคะหรือเขาเรียกว่าอ่า อ่านะคะกังวลทุกข์ค่ะไปตามกระแสข่าวนั้นนั่นเองนะคะเรามาดูในเรื่องของสถานการณ์การเงินกันบ้างค่ะสถานการณ์การเงินชาวราศีพฤษภค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูนะคะไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ใบที่สองค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะไพ่ใบที่สี่ค่ะ ไพ่ใบที่ห้าค่ะ ไพ่ใบที่หกค่ะไพ่ใบสุดท้ายค่ะเจ็ดใบนะคะเจ็ดใบนะคะสถานการณ์การเงินเดือนนี้ค่ะ เป็นอย่างไรนะคะ การพยากรณ์นะคะเป็นเพียงแค่เกณฑ์เท่านั้นนะคะไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่อาจารย์พยากรณ์มันจะเป็นดวงของท่านจริงๆนะคะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอาจารย์จะเตือนเสมอนะคะ หมอดูประจำตัวเราคือจิตของเรานะคะมาดูค่ะไพ่ใบแรกเป็นไพ่สถานการณ์นะคะเกี่ยวกับความคิดความรู้สึกของคุณค่ะช่วงนี้ค่ะมีสองบุคลิกค่ะบางทีก็คิดบวกบ้างบางทีก็คิดลบบ้างนะคะกังวลเรื่องการเงินนั่นเองนะคะบางครั้งก็กังวลการเงินบางครั้งก็ รอคอยข่าวดีการเงินรอนะคะอ่ะบางทีก็นะคะอ่าการเงินของคุณค่ะนะคะบางทีคุณเองเนี่ยก็มีการวางแผนค่ะนะคะหาช่องทางใหม่ๆให้ได้เงินมาค่ะช่วงนี้ค่ะไพ่ใบนี้ไม่ถือว่าเป็นไพ่ร้ายหรือดีจนเกินเกินไปนะคะเป็นไพ่กลางๆนะคะ ห้าสิบห้าสิบ นะคะนั่นหมายความว่าความคิดของคุณนะไม่ถึงขนาดเครียดสุดๆค่ะไม่ได้ถึงกับลบเรื่องของการเงินหรือไม่ได้อ่าสถานการณ์การเงินของคุณไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นที่โอ้โหแย่สุดๆค่ะคือนะคะกลางๆนั่นเองไม่ได้ถึงโอ้โหไม่มีใช้เลยไม่ถึงขนาดนั้นค่ะไม่ได้ถึงกับเจอปัญหาแสนสาหัสค่ะนะคะมันแค่ความกังวลอยากให้มีรายได้เข้ามาเยอะๆแค่นั้นเองนะคะอ่านะมันก็มีบ้างโดยทั่วไปของมนุษย์ค่ะบวกลบบ้างเรื่องการเงินเป็นเรื่องปกติ มาดูค่ะนะอดีตที่ผ่านมาการเงินของคุณเป็นยังไงการเงินที่ผ่านมาคุณก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะการเงินคุณไม่ได้ขาดมือนะคะในอดีตที่ผ่านมาเพราะอะไรสติปัญญาคุณค่อนข้างดีคนรักคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณค่ะฉะนั้นสติปัญญาคุณพาให้คุณมีโชคมีลาภมีเงินนะคะที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาดีมักจะหาเงินเก่งมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนคุณเสมอนะคะการเงินมักจะมาจากตัวคุณเองเลยคือการนะคะอ่าการใช้ ความคิดคุณค่ะและก็ความรู้ความสามารถของคุณนั่นเองรวมถึงบุญกุศลเก่าคุณเกื้อหนุนคนมักอุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะมาดูสถานการณ์ที่คุณจะเจอเลยตอนนี้คืออะไรนะคะช่วงนี้ค่ะนะคะสถานการณ์ที่คุณจะเจอการแก้ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่นะคะดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคนะ อ่าภาระค่าใช้จ่ายการเงินของคุณนั่นเองนะคะหากคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจวางแผนทำบัญชีรายรับรายจ่ายดีๆค่ะอย่าใจร้อนในเรื่องของการเงินอย่ามุมบามใช้อะไรโดยไม่เป็นระบบระเบียบค่ะไม่งั้นจะมีปัญหาตามมาฉะนั้นใช้จ่ายตามระบบระเบียบมีวินัยในการใช้จ่ายใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็นนะคะแล้วคุณจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินค่ะนะคะฉะนั้นสถานการณ์หรือปัญหาอุปสรรคที่คุณมีภาระค่าใช้จ่ายที่สูงหรือการเงินอะไรก็แล้วแต่ก็ลองไปดูนะคะเพราะไพ่ใบนี้ นะเป็นตำแหน่งอุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในสนามรบก็คือสถานการณ์ที่เจออยู่ณตอนนี้ค่ะ คุณนะคะไพ่ใบนี้บอกว่านะคะสถานการณ์ที่เจออยู่เนี่ยคุณเจออยู่แต่ตัวคุณเองเป็นคนที่อดทนสู้นะคะไม่ยอมแพ้ก็เหมือนกับอัศวินพร้อมสู้อยู่แล้วแล้วก็ชนะชัยค่ะจะสังเกตตอนนี้อัศวินอยู่ในสนามรบอยู่ค่ะกำลังต่อสู้ด้วยดาบนะคะด้วยสติปัญญาแล้วก็เอา เอาชนะปัญหาการเงินได้ด้วยสติปัญญาค่ะมาดูข่าวดีการเงินคุณเป็นยังไงข่าวดีการเงินของคุณนะคะอ่ะตัวคุณเองค่ะนะคะ การเงินคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีในในเดือนนี้ค่ะมีข่าวดีคุณจะได้รับชัยชนะจากที่คุณเหนื่อยทำงานหักโหมในช่วงที่ผ่านมากำไรการเงินผลตอบแทนจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ฉะนั้นมีเกณฑ์มีข่าวดีเรื่องของการเงินเตรียมเลี้ยงฉลองข่าวดีได้เลยเพราะคุณ มีข่าวดีเรื่องของการเงินจากงานที่คุณทำงานราษฎร์งานหลวงนะงานหลวงงานพิเศษค่ะถ้าเกิดคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายสิ่งที่คุณเหนื่อยมานั่นแหละทำกำไรให้คุณเป็นกอบเป็นกำนะคะฉะนั้นวางแผนไว้เลยค่ะนะคะเป็นระบบระเบียบแล้วกรอบโกยเงินนะมีวินัยในการใช้จ่ายนะคะเพราะเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ได้เก็บได้เกี่ยวเงินค่ะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ได้ เงินค่ะเก็บหอมรอมริบค่ะฉะนั้นเดือนนี้ นะคะมีวินัยในการใช้จ่ายมีระบบระเบียบค่ะเพราะเงินจะเข้ามาคุณจะมีเกณฑ์ได้เก็บเงินเก็บไว้ก่อนค่ะเอาไว้ใช้ในช่วงนะคะที่จำเป็นใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นค่ะนะคะเพราะคุณมีเกณฑ์นะคะอนาคตในเร็วๆนี้ค่ะการเงินจะเข้ามาหาคุณหลากหลายช่องทางนะคะเป็นจังหวะดีที่คุณจะวางแผนมีวินัยในการใช้จ่ายค่ะเขาเรียกว่ามัธยัสถ์ในการใช้จ่ายเงินค่ะเพราะเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณควบคุมอารมณ์คุณให้ดีนะคะอารมณ์ที่อยากซื้อนู่นอยากจ่ายสิ่งนู้นสิ่งนี้ตามอารมณ์นะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่กิเลสนะเป็นไพ่กิเลสหรือใช้จ่าย ใช้ใช้จ่ายโดยที่นะคะไม่มีวินัยนะคะนอกจากนี้ค่ะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกเรื่องของการเงินอย่าเชื่อใครใครชวนให้รวยง่ายใครชวนให้นะคะอ่าให้นะให้ชวนคุณว่าหาเงินง่ายเอ้าทำสิ่งนู้นสิ่งนี้เลยจะได้รวยจะได้เงินก้อนหรือใครเข้ามาหาคุณขอยืมหน่อยเลยนะคะหรือชวนคุณให้มาเทรดสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วเราไม่มีความรู้ค่ะอะไรที่เราไม่มีความรู้หรือเราไม่เข้าใจอย่าเพิ่งตัดสินใจหาข้อมูลหาความรู้ให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนนะคะฉะนั้นค่ะใครชวนให้รวยง่ายหรือใครให้คุณทำอะไรก็แล้วแต่นะคะในเรื่องของการเงินใจเย็นๆอย่ารีบร้อนอย่าเชื่อคนง่ายเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของการเงินต้องคิดก่อนค่ะนะคะสำหรับใครเป็นพ่อค้าแม่ขายนักลงทุนใจเย็นๆไว้อย่าใจร้อนด่วนตัดสินใจเร็วนะคะเพราะอาจจะผิดพลาดได้นะคะควบคุมอารมณ์คุณไว้ค่ะนะมีระบบมีระเบียบแล้วคุณจะมีชัยชนะทำกำไรได้ค่ะสรุปแล้วเรื่องการเงินเดือนนี้คุณยังมีให้ใช้ให้จ่ายไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของการเงินจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นการเงินให้กับคุณหรือ การเงินช่องทางเดิมๆยังมีให้คุณได้เก็บเกี่ยวทำกำไรหรือได้ผลตอบแทน ฉะนั้นเรื่องของการเงินยังมีให้ใช้ตลอดทั้งนะคะ หนึ่ง จนถึง สิบหก มิถุนายนข่าวดีการเงินค่ะนะคะ สรุปแล้วเดือนนี้ค่ะนะคะ รวมชีวิตของชาวนะคะพฤษภนะคะ หนึ่งถึงสิบหก งานก็ดีเงินก็ดีความรักก็ดี ฉะนั้นอย่าประมาทกับชีวิตมีสติไว้ก่อนค่ะ มีสติมีสมาธิไว้ค่ะ ฝึกสติฝึกสมาธิบ่อยๆค่ะ แล้วคุณจะตัดสินใจที่ดีขึ้นค่ะ ไม่ประมาทกับชีวิตค่ะ เราก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะ นี้ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภค่ะ มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะ หมอดูประจำโทนะคะ ประจำตัวของทุกท่านไม่ได้อยู่ที่อาจารย์ค่ะ อยู่ที่จิตใจของเรานะคะ ของทุกท่านเองนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะรายได้เสริมนะคะ ในยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลนะคะ และก็เป็นยุคนะคะ ที่หาเงินง่ายมากนะคะ ใช้เพียงแค่มือถือเครื่องเดียว เราก็สามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดให้กับคุณเลยนะคะ คุณจะทำงานที่ไหนก็ได้ ขอแค่คุณมีมือถือนะคะ หรือมีคอมมีโน้ตบุ๊กคุณก็สร้างรายได้ เพราะยุคนี้เนี่ยนะคะ คุณสามารถนะคะทำเป็นคลิปนะคะ อ่ะ และก็ดูดวงให้คนฟรีค่ะ และคุณก็มีรายได้ เพราะรายได้มีหลายช่องทาง รายได้แรกก็คือการดูดวงตัวต่อตัว คุณสามารถมีลูกค้าค่ะ มีลูกค้าทั่วโลกนะคะ ประเทศไทยได้ทุกจังหวัดเลย เพราะมันเป็นยุคออนไลน์นะคะ ลูกค้าเนี่ยของคุณเนี่ยนะคะ มีอยู่ทุกมุมมองเลยนะคะ ทุกจุดนั่นเองที่คุณอยากจะนะคะ ให้ไปถึงเขาค่ะนะคะ นี่คือการดูดวงค่ะนะคะ ตัวต่อตัว ส่วนช่องทางที่สองคืออะไร ก็คือการเป็นครูเป็นโค้ชการให้คำปรึกษา เพราะรายได้ยั่งยืนสม่ำเสมอ ก็คือการสอนคนการเป็นโค้ชการเป็นที่ปรึกษา อย่างอาจารย์ดูดวงมาสิบปียังอยู่ได้จนปัจจุบันเพราะอะไร เพราะอาจารย์เป็นที่ปรึกษาดูดวงแบบเป็นที่ปรึกษาค่ะ ให้คำแนะนำแก้ปัญหาและก็โค้ชคนด้วยค่ะ ผ่านโหราศาสตร์ผ่านพลังงานไพ่ยิปซีนะคะ หรือตำราหมอดูค่ะนะคะ นี่คือรายได้ช่องทางที่สอง นอกจากนี้รายได้ช่องทางที่สาม คุณทำคลิปก็มีรายได้จากค่าโฆษณา ค่าคะแนน ค่าของขวัญต่างๆ ตามแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างเช่น Facebook TikTok YouTube ค่ะ ก็มีรายได้อย่างอาจารย์ทำช่อง YouTube ก็มีรายได้ต่ำนะคะ มีรายได้อย่างต่ำเลยนะคะ อย่างต่ำเลยอยู่ที่ความสม่ำเสมอของคุณแหละ ก็คือนะคะ ค่าโฆษณาไม่ต่ำกว่าหลักห้าค่ะ บางคนจับจนหลักหกเลยอยู่ที่ความขยันก็แล้วกันนะคะ อ่า นี่คือตัวอย่างค่ะ จริงๆแล้วยังมี รายได้อีกหลากหลายช่องทาง ซึ่งอาจารย์จะมีสอนเทคนิคพิเศษหรือแหล่งรวมนะคะรายได้นะคะ โดยจะแบบโดยจะสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์นะคะ ซึ่งคอร์สนี้ค่ะไพ่ยิปซีพลังจิตสอน สาม หลักสูตร หลักสูตรที่หนึ่งสอนความรู้เรื่องไพ่ยิปซีตั้งแต่พื้นฐานจนคุณสามารถพยากรณ์และไปสร้างอาชีพ จะสอนเทคนิคพิเศษให้คุณจดจำได้ค่ะ ส่วนหลักสูตรที่สองค่ะเป็นการสอนการทำงานออนไลน์ การเป็นครูเป็นโค้ชการจัดคอร์สออนไลน์ เทคนิคพิเศษในการจับเงินหลักแสนมาจากประสบการณ์ของอาจารย์ค่ะ การทำคอร์สสอนคนก็จะสอนคุณอยู่ด้วยค่ะ ส่วนหลักสูตรที่สามจะเป็นการสอนด้านจิตวิญญาณกับพลังไพ่ยิปซี เทคนิคการให้คำปรึกษาผ่านพลังของไพ่ค่ะ ใครสนใจคอร์สนี้ค่ะนะคะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนความรู้ค่ะ เพราะความรู้นี้มันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตและเราสามารถสร้างรายได้หรือหารายได้ได้ตลอดเราเลย ไม่มีคำว่าเกษียณเลยอยู่ที่คุณจะหยุดคุณจะพอแค่นั้นเองค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อผ่านไลน์เข้ามาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดอาจารย์เข้ามาได้เลย หรือเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปหรือใต้ลิงก์นี้ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ